ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ บรรยากาศในช่วงบ่ายของสำนักงานเหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีความตึงเครียดบางอย่างแอบแฝงอยู่ในอากาศ เสียงแป้นพิมพ์กระทบเบาๆ สลับกับเสียงกระซิบกระซาบที่โต๊ะมุมหนึ่งของฝ่ายธุรการ กลุ่มพนักงานหญิง 4-5 คน นั่งล้อมวงกัน ดื่มกาแฟและเมากันอย่างเคร่งเครียด เมื่อคืนเมียเขาก็มาถึงหน้าสำนักงานอีกแล้วนะเธอ จริงเหรอ รายไหนล่ะ ก็พี่ต้นฝ่ายขนส่งนะสิ เมียเขากรีดลั่นหน้าตึกเลยนะ บอกว่าพรภาแอบคุยกับผัวเขา เอ้า รายที่เท่าไหร่แล้วล่ะ นับไม่ถ้วนแล้วเธอ ตั้งแต่ฉันมาทำงานที่นี่นะ พรภาทำเรื่องแบบนี้กับผัวชาวบ้านมาเกิน 5-6 คนแล้วมั้ง ทุกคนพยักหน้ารับกันอย่างพร้อมเพรียง ฉันว่าเขาสวยนะ แต่นิสัยแบบนี้อยู่ในบริษัทไหนก็ไม่มีใครอยากคบ ก็เพราะแบบนี้ไง งานถึงลำบากไปหมด อยู่ดีๆ เมียคนโน้นก็โทรมาโวยวาย เมียคนนี้ก็มาดักหน้า จำได้ไหม ที่เมียคนหนึ่งบุกเข้ามาตบกลางลานจอดรถ ต้องให้รปภ.มาห้ามน่ะ แล้วพรภาทำยังไงรู้ไหม ยืนเฉยๆ เหมือนไม่สะทกสะท้านเลยด้วยซ้ำ เขาไม่รู้สึกผิดหรอก คนแบบนั้นน่ะ หลงคิดว่าเป็นตัวจริงอยู่ตลอดเวลา แต่ตัวจริงที่ไหนกัน ไม่มีผู้ชายคนไหน ทิ้งเมียเพื่อมาลงเอยกับพรภาสักคน พูดตรงๆนะ ถ้าฉันมีผัว ฉันก็ไม่กล้าให้มาทำงานใกล้ๆพรภาหรอก เสียงถอนหายใจดังพร้อมกัน โต๊ะข้างๆ ก็เริ่มมีคนเงี่ยหูฟัง บรรยากาศทางแผนกรู้กันดีว่า อย่าคบพรภาให้สนิทเกินไป เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะมีเมียใครโผล่มาด่าหน้าโต๊ะทำงานอีก แม้พรภาจะยังเป็นคนแต่งตัวดี ทำงานเก่ง แต่ชื่อเสียงของเธอในที่ทำงานกลับย่ำแย่ลงทุกวัน ไม่มีใครอยากนั่งกินข้าวกลางวันด้วย ไม่มีใครอยากนั่งใกล้เวลาประชุม และแม้กระทั่งหัวหน้างานบางคน ก็เริ่มลังเลที่จะมอบหมายงานสำคัญให้ เสียงซุบซิบในใจของทุกคนในที่ทำงาน เธอไม่อายหรอ ไม่รู้สึกผิดเลยหรอ ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือจริงๆแล้ว เธอไม่มีหัวใจ แต่พรภายังคงยิ้ม ยังคงเดินสง่าด้วยรองเท้าส้นสูง ยังคงทาเรียวปากด้วยลิปสติกสีแดงสด และยังคงคิดว่าพวกนั้นอิจฉาฉัน เพราะฉันมีเสน่ห์พอให้ผู้ชายรักได้ แม้เขาจะมีเมียแล้วก็ตาม ในสายตาของคนทั่วไป พรภา หญิงสาววัย 38 ปี ที่ดูดีมีสไตล์ เธอผิวขาวเนียน รูปร่างสมส่วน รู้จักแต่งตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะ เวลาเธอเดินผ่านโต๊ะทำงาน คนมักเงยหน้าขึ้นมอง ไม่ใช่เพราะเธอเซ็กซี่ แต่เพราะเธอดูมั่นใจและสง่างาม พรภา เธอเป็นเสมียนคนสำคัญในฝ่ายบริหารของสำนักงานเอกชนแห่งหนึ่ง เธอจัดเอกสารได้อย่างมืออาชีพ เป็นคนที่หัวหน้าไว้วางใจ เมื่อมีงานเร่งงานด่วน งานผิดพลาด ทุกคนต้องเรียกหาพรภา พรภา ดูเอกสารชุดนี้หน่อยนะ ได้ค่ะหัวหน้า เดี๋ยวดิฉันจะรีบจัดการให้เลยค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธพรภาได้เวลาที่เธอยิ้ม เธอสุภาพ ฉลาด และดูเข้าถึงง่าย แต่หลังเลิกงาน ชื่อของเธอกลับถูกพูดถึงในอีกแบบหนึ่ง เธอกลายเป็นหัวข้อเมาในไลน์กลุ่ม และวงข้าวแกงหลังออฟฟิศ เมื่อวาน เห็นพรภาขึ้นรถเก๋งคันเดิมอีกแล้ว ผัวใครล่ะคราวนี้ ผัวคนนั้นเมียเขามาตามด่าถึงออฟฟิศเมื่อเดือนก่อน ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ขยันจริง แต่ขยันจีบผัวชาวบ้านมากกว่า พรภา เธออาศัยอยู่ในคอนโดใจกลางเมือง ห้องขนาด 40 ตารางเมตร มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน ห้องสะอาดเป็นระเบียบ เธอใช้ชีวิตคนเดียว ไม่มีครอบครัว ไม่มีสัตว์เลี้ยง และไม่มีเสียงหัวเราะ ทุกเย็น เธอจะนั่งกินข้าวคนเดียว เปิดโทรทัศน์เสียงดัง เพื่อกลบความเงียบ และเลื่อนมือถืออย่างไร้จุดหมาย แฟนคนนี้ก็หายไป คนนั้นก็บอกว่ารัก แต่กลับไปหาเมีย ทำไมฉันถึงไม่มีใครจริงใจกับฉันเลย พรภาไม่เคยได้เป็นตัวจริงของใครเลย ทุกครั้งที่เธอรัก คือรักคนที่ไม่ว่าง หรือมีคนข้างกายอยู่แล้ว พรภา ฉันถามจริงๆเถอะนะ ทำไมถึงชอบคนที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วนัก พรภาหัวเราะเบาๆ ก็คนที่มันไม่มีลูกไม่มีเมีย มันไม่มีใครมาจีบฉันนี่ พรภาตอบเสียงเรียบ หรือเธอแค่ชอบเอาชนะ บางที ฉันก็แค่ไม่อยากรู้สึกไร้ค่า คนมีเมีย ถ้าเขายังเลือกฉัน แปลว่าฉันยังมีค่าอยู่บ้าง พรภาตอบเสียงเรียบ แต่เธอเคยมีความสุขจริงๆบ้างไหม กับความรักแบบนี้ เพื่อนของเธอถามย้ำอีกครั้ง พรภาเงียบไป ก่อนจะตอบเบาๆฉันก็มีความสุขดีนะ พรภา ไม่ได้เลวร้ายโดยกำเนิด เธอเคยเป็นผู้หญิงธรรมดา เคยมีความฝันจะมีครอบครัวอบอุ่น เคยแต่งตัวเรียบร้อย พูดจานิ่มนวล มีศีลธรรม แต่ชีวิตกลับเล่นตลกกับเธอ คนรักคนแรกทิ้งเธอไป เพราะต้องแต่งงานกับคนที่บ้านจัดหาให้ คนรักคนที่สอง ใช้เธอเป็นแค่ทางผ่านระหว่างหย่าร้าง ส่วนคนรักคนที่สามแต่งงานโดยไม่บอกเธอด้วยซ้ำ พรภา เรากลับไปเป็นเพื่อนกันเถอะ พรภา ผมขอโทษที่โกหกว่ายังโสด พรภา คุณควรรู้ตั้งแต่แรกว่าเรามันไม่มีวันเป็นไปได้ หลังจากนั้นพรภาก็เริ่มเปลี่ยนไป ในคืนหนึ่งขณะที่พรภากำลังล้างหน้าก่อนนอน เธอมองภาพสะท้อนตัวเองในกระจก ฉันยังสวยอยู่ไหม เขาจะกลับมาหาฉันไหม หรือฉันไม่มีค่าอะไรเลยสำหรับใครแล้ว น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม เธอเคยคิดว่าถ้าเธอเก่ง ถ้าเธอสวย ถ้าเธอมั่นใจ ผู้ชายจะรักเธอจริงสักคน แต่ทุกคนก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป วันหนึ่ง ขณะที่พรภากำลังจัดแฟ้มเอกสารอยู่หน้าสำนักงาน เธอเงยหน้าขึ้นมา เจอชายวัยกลางคน รูปร่างสูงใหญ่ ผิวเข้ม ใบหน้าคมคาย มีออร่าของคนมีเงิน เขาคือบรรพต อายุ 55 ปี เจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ คุณมาติดต่อเรื่องเอกสารหรือเปล่าคะ พรภาถามด้วยรอยยิ้ม ใช่ครับ พอดีผมมาส่งเอกสารเกี่ยวกับโครงการใหม่ บรรพตตอบพลางสบตากับเธอ สบตาเพียงครั้งเดียว โลกของพรภาเหมือนหยุดหมุน เขามีเสน่ห์ เขาดูมีอำนาจ เขาคือผู้ชายในแบบที่เธอชอบ แม้รู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว แต่พรภาไม่สนใจเรื่องนี้ นี่ครับ เอกสารของผม ผมชื่อบรรพตนะครับ เชิญคุณบรรพตนั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพรภาจะประสานงานให้ค่ะ พรภา ชื่อเพราะดีนะครับ พรภา เธอยิ้มบางๆด้วยความเขินอาย ขอบคุณค่ะ คนมักบอกแบบนั้น แต่ไม่มีใครบอกว่าชอบเจ้าของชื่อเลยสักที บรรพตหัวเราะเบาๆ ผมว่าน่าจะมีแล้วล่ะตอนนี้ คำพูดนั้นฟังดูเหมือนแค่คำชมเล่นๆ แต่ในสายตาของพรภา มันเหมือนประกายไฟเล็กๆ ที่จุดติดกลางใจ หลังจากวันนั้นบรรพตเริ่มเข้ามาติดต่อเรื่องเอกสารบ่อยขึ้น ทั้งที่สามารถให้ลูกน้องเข้ามาจัดการก็ได้ แต่เขามักจะหาข้ออ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อออกมาเจอหน้าเธอ บางวันเขาซื้อกาแฟมาฝาก บางวันเขาแค่ยืนคุยเล่นนานเกินควร และพรภาก็ไม่ได้ปฏิเสธ เธอยินดีจะยืดเวลาคุยกับเขาออกไปเสมอ พรภา วันไหนว่างไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ คุณบรรพตคุณมีครอบครัวอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ อยู่ก็เหมือนไม่อยู่ ทุกวันนี้ แค่คนร่วมบ้านกัน ไม่ใช่คนร่วมใจครับ แล้วคุณคิดว่า คุณอยากมีใครใหม่จริงๆหรอ ไม่ใช่ใครก็ได้ ต้องเป็นพรภาเท่านั้นครับ เย็นวันหนึ่งบรรพตมารอพรภาที่ลานจอดรถหลังสำนักงาน ฝนตกพรำๆอีกครั้ง และเป็นค่ำคืนแรกที่เธอยอมขึ้นรถไปกับเขา ในรถยนต์อุ่นๆ กับเสียงเพลงเบาๆ และสายตาที่ไม่อาจหลบกันได้ ผมเคยคิดว่าชีวิตผู้ชายวัย50จะมีแต่ความน่าเบื่อ จนได้มาเจอกับพรภา พรภาก็เคยคิดว่า จะไม่มีใครกล้ารักผู้หญิงแบบพรภาอีกแล้ว อย่าพูดแบบนั้นเลยครับ คุณมีเสน่ห์รู้ตัวไหม แล้วคุณล่ะคะ กลัวไหม ถ้าเมียคุณรู้ ไม่กลัวหรอกครับ ทุกวันนี้ต่างคนก็ต่างอยู่ และในความเงียบหลังจากนั้น เพียงแค่ปลายนิ้วที่แตะมือกัน ก็เปลี่ยนจากความลับ กลายเป็นสัมพันธ์ต้องห้าม หลังจากค่ำคืนนั้น บรรพตและพรภาเริ่มเจอกันบ่อยขึ้น มีการโทรคุย ส่งข้อความ แอบนัดเจอกันในร้านอาหารนอกเมือง บรรพตเริ่มพูดถึงภรรยาในแง่ลบ เพื่อทำให้พรภารู้สึกว่าเธอพิเศษ เขาไม่เข้าใจผมหรอก อยู่ด้วยกันมานาน จนไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว ถ้าไม่มีใจกันแล้ว ทำไมยังอยู่ด้วยกันล่ะคะ เพราะหน้าที่ แต่พี่อยู่กับพรภาเพราะใจนะ คำพูดเหล่านั้นซึมลึกในใจของพรภา และเธอก็เริ่มเชื่อว่า เธออาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตผู้ชายคนนี้ได้ จากความสัมพันธ์ลับ กลายเป็นความผูกพัน จากการไปมาหาสู่ กลายเป็นการเปิดตัวกันอย่างไม่อายใคร แม้เพื่อนร่วมงานจะซุบซิบ แม้ชาวบ้านจะนินทา แต่พรภาเธอก็ไม่แคร์ ช่วงหลังๆมานี้ พรภาเริ่มแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เธอไม่ต้องการเป็นผู้หญิงลับๆ เธอเบื่อที่จะเป็นเงา เบื่อที่จะแอบ เบื่อที่จะหลบๆซ่อนๆ เธอเชื่อว่าในเมื่อเธอมีตัวตนในชีวิตของบรรพตแล้ว ก็มีสิทธิ์เข้าไปในทุกมุมของชีวิตเขา รวมถึงบ้านของเขาด้วย มณี ภรรยาของบรรพต หญิงวัย 53 ปี เธอเป็นคนเงียบขรึม เรียบร้อยและอดทน เธอรู้ว่าสามีของเธอเจ้าชู้ และพรภาก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่เข้ามาในชีวิตของเขา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่มณีภรรยาของบรรพตกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน รถเก๋งคันสีขาวจอดลงตรงหน้ารั้วบ้าน พรภาก้าวลงมาจากรถในชุดกระโปรงผิวรัดรูปพอดีตัว แต่งหน้าเต็มและเดินเข้ามาหน้าบ้านอย่างไม่เกรงใจใคร ขอโทษนะคะ พี่บรรพตอยู่ไหมคะ มณีชะงัก หันมองด้วยแววตานิ่ง คุณคือ ฉันชื่อพรภาค่ะ เป็นคนที่พี่บรรพตคบอยู่ตอนนี้ค่ะ เสียงเงียบวาบลงรอบตัว สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นไม้ที่เคยสงบ มณีเก็บอารมณ์ แต่ลูกชายของเขาที่อยู่ในบ้านทนไม่ไหว ลูกชายของมณีที่กำลังยกของเข้าบ้านพอดี เห็นเหตุการณ์และรีบเดินเข้ามา คุณมาที่นี่ทำไม ไม่มีมารยาทหรือไง ฉันมาเพราะพี่บรรพตไม่รับสาย ฉันก็เลยอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่บ้านไหม หรือว่าอยู่กับใคร พ่อผมอยู่บ้านตัวเอง และคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาทำตัวแบบนี้ ฉันมีสิทธิ์ เพราะตอนนี้ฉันคบกับเขาอยู่ เสียงของพรภาดังลั่นหน้าบ้าน คนระแวกนั้นเริ่มแง้มประตูออกมาดู บางคนถึงกับอัดคลิป มณีหันไปมองลูกชาย ส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะเดินกลับเข้าบ้านไป โดยไม่พูดอะไรอีก เธอปล่อยให้พรภายืนตะโกนอยู่รั้วหน้าบ้าน ในเย็นวันนั้น บ้านเงียบสนิท บรรพตกลับมาถึงบ้านช้า มณีรอเขาที่โต๊ะกินข้าว จัดวางจานกับกับข้าวร้อนๆไว้เช่นทุกวัน แต่บรรยากาศไม่เหมือนทุกครั้ง เธอวางช้อนลงช้าๆ และเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบ ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรของคุณ บรรพตถอนหายใจ หยิบแก้วน้ำขึ้นดื่ม มณี อย่าเริ่มเลยนะ ผมเหนื่อย แต่ฉันต่างหากที่เหนื่อย เหนื่อยกับการต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่รู้ว่าคุณพาใครเข้ามาในชีวิต มันไม่มีอะไรหรอก แค่คนคุยกันธรรมดา ฮึ คนคุยธรรมดา ที่กล้ามาตะโกนหน้าบ้านฉัน ที่กล้ามาด่าลูกฉันว่าตัวถ่วง ที่กล้าประกาศว่าเป็นเมียของคุณ แล้วเอาเรื่องนี้มาแฉให้คนทั้งซอยรู้ บรรพตเงียบ เขาไม่เคยเห็นมณีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาขนาดนี้ ฉันถามแค่นี้ คุณจะเอายังไงกับผู้หญิงคนนั้น คุณจะจัดการหรือจะให้ฉันจัดการเอง มณี ผมขอโทษ ผมก็แค่เผลอ แต่คุณเผลอมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว และทุกครั้งฉันก็ให้อภัย แต่ครั้งนี้เขาเข้ามาเหยียบบ้านของฉัน เขาเหยียบศักดิ์ศรีของฉัน ของลูกฉัน คุณยังจะเงียบอีกหรอ บรรพตนั่งนิ่ง ไม่มีคำตอบ และนั่นคือคำตอบที่เจ็บที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นภรรยาโดยชอบตามกฎหมาย แต่กลับถูกทำให้เป็นแค่คนที่ยืนรออยู่ในบ้าน พรภา เธอเริ่มคุกคามครอบครัวของบรรพตมากขึ้น เธอโทรไปด่ามณีทุกคืน ไปนั่งหน้าร้านของภรรยาเขา ไปโพสต์เฟซบุ๊กแขวะลูกๆของเขา ทุกอย่างมีแต่ความวุ่นวาย พี่บรรพต ถ้าพี่ไม่เลิกกับเมีย ฉันจะไปประจานพี่ถึงบ้าน พรภา อย่าทำแบบนี้ ฉันบอกแล้วไงว่าให้อยู่ใครอยู่มัน ไม่ ฉันไม่ยอม พี่บอกว่าพี่จะเลิกกับมันมาแต่งงานกับฉัน พี่ต้องรับผิดชอบฉันสิ พรภา เธอเริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุกมิติของชีวิตของเขา เธอพยายามสอดรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านของบรรพต ใครอยู่บ้านกี่โมง ใครไปทำงาน ใครรับโทรศัพท์ เธอเริ่มโทรไปด่าภรรยาเขาทุกคืน ส่งข้อความเสียหายถึงลูกของเขาในเฟซบุ๊ก ฉันคือคนที่บรรพตรักตัวจริง ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแก ลูกแก มันก็แค่ตัวถ่วงทางชีวิตของเขา บอกบรรพตให้มาอยู่กับฉันซะ ถ้าไม่อยากให้มีเรื่องมากไปกว่านี้ เย็นวันหนึ่ง พรภา บุกมาที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ที่ภรรยาและลูกของบรรพตดูแล เธออุ้มดอกไม้ช่อโต เดินยิ้มอย่างไม่สนใจสายตาใคร สวัสดีค่ะพี่มณี ลูกชายคนโต เดินออกมาด้วยสีหน้าหงุดหงิด คุณมาทำไม คุณไม่มีสิทธิ์มาที่นี่ ทำไมล่ะ ฉันก็เมียของพี่บรรพตเหมือนกัน คุณก็แค่ผู้หญิงที่พ่อผมไม่จริงจังด้วย คุณไม่มีค่าอะไรกับครอบครัวผมเลย พรภายิ้มเยาะ งั้นเหรอ แล้วทำไมพ่อแกถึงไม่ยอมอยู่บ้านล่ะ ก็เพราะคุณไง คุณทำลายทุกอย่าง บรรพตที่เคยยอมทุกอย่างให้พรภา เริ่มรู้สึกอึดอัด เธอควบคุมชีวิตเขามากเกินไป ทุกข้อความ ทุกสายโทรศัพท์ ล้วนแต่มีคำว่า เมียเก่าของพี่ไปหรือยัง เมื่อไหร่พี่จะหย่า ถ้าพี่ไม่หย่า หนูจะไปทำให้มันจบเอง เขาเริ่มหลบหน้าพรภา ไม่ตอบไลน์ ไม่ยอมเจอ พรภาก็ยิ่งเดือดจัดขึ้น เธอบุกไปถึงบ้านใหญ่ของบรรพตในคืนหนึ่ง พรภา ในชุดรัดรูปก้าวเข้าประตูรั้วบ้านเสียงดัง เธอตะโกนลั่นตั้งแต่หน้าบ้าน มณีออกมาคุยกันหน่อยสิ ฉันรู้ว่าพี่บรรพตอยู่ข้างใน อย่าคิดว่าจะซ่อนเขาเอาไว้นะลูกแก มันก็แค่ลูกที่ไม่มีอนาคต พ่อมันไม่ได้รักออกมาสิ หรือเธอกลัวฉัน มณี เดินออกมาช้าๆ เธอยังคงความเป็นผู้ดี เธอมองพรภาเงียบๆไม่พูดอะไร เธอไม่เคยคิดจะรักษาครอบครัวของตัวเองเลยหรอมณีถามเสียงนิ่ง ฉันรักพี่บรรพตมากกว่าที่เธอเคยรักแต่เธอทำลายเขามากกว่าที่ฉันเคยเจ็บเสียงจากในบ้านตะโกนขึ้นมา แม่ เขาไม่มีสิทธิ์มาเหยียบที่นี่ เราแจ้งตำรวจกันเถอะแม่ แม่พอแล้วอย่าไปยอมมันอีกเสียงเอะอะหน้าบ้าน ทำให้บรรพตที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างในต้องลุกออกมา เขาเห็นพรภายืนกรีดร้องหน้าดำหน้าแดงน้ำตาไหลพราก พี่บรรพตออกมาสิ บอกเมียพี่ให้หย่าซะ พี่สัญญาแล้วว่าพี่จะอยู่กับฉัน บรรพต นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงแข็งพอได้แล้วพรภา ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับบ้านนี้อีกเธอไม่เคยฟังเลย เธอกำลังทำลายฉันและทำลายตัวเธอเองถ้าเธอยังเป็นแบบนี้อีก เห็นที เราจะร่วมทางกันไม่ได้อีกแล้วพรภายืนอึ้ง ร่างของเธอเริ่มสั่น พี่หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราควรจะจบกันได้แล้ว หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ภรรยาและลูกๆของบรรพต ตัดสินใจ แยกตัวจากกิจการ พวกเขา ยกธุรกิจร้านวัสดุก่อสร้างให้แก่บรรพตจัดการคนเดียว และย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ร้านที่เคยรุ่งเรืองกลับเงียบเหงา พ่ออยากอยู่กับใครก็อยู่ไปเลย เราจะไม่ทนเห็นแม่ต้องร้องไห้อีกแล้วบรรพตยืนมองหลังลูกๆและภรรยาเดินจากไปอย่างเงียบงันเขาหันกลับมามองบ้านหลังใหญ่ ที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเมื่อข่าวของพรภาที่ไปโวยวายหน้าบ้านของบรรพต แพร่กระจายออกไป ชาวบ้านในตลาดและในที่ทำงานซุบซิบกันหนักมากขึ้นคนในที่ทำงานเริ่มตีตัวออกห่างเพราะไม่มีใครอยากมีปัญหาแม้กระทั่งผู้จัดการยังเรียกพรภาเข้าไปคุยพรภา ผมต้องพูดในฐานะหัวหน้างานนะเรื่องที่คุณไปด่าภรรยาเขาจนเป็นข่าวไปทั้งตลาดมันไม่เหมาะสม พรภาก้มหน้า หนูขอโทษค่ะ หนูแค่กลัวว่าพี่บรรพตเขาจะทิ้งหนูไป แต่เธอก็รู้อยู่แล้ว ว่าเขามีครอบครัวแล้ว เธอเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ลำบากเองนะพรภา หนูแค่ อยากเป็นคนสำคัญของใครสักคน บางทีความรัก มันก็ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีของผู้หญิง มันไม่คุ้มกันหรอก คุณเป็นผู้หญิงที่ดี คุณเป็นผู้หญิงเก่ง คุณไม่น่าพลาดในเรื่องนี้เลย พรภาน้ำตาไหล เธอเคยคิดว่าทุกอย่างจะควบคุมได้ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีอะไรเป็นไปตามใจเธอเลย หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมด การเปิดเผยความสัมพันธ์ การเผชิญหน้ากันหน้าบ้าน การทะเลาะกันจนเกือบบ้านแตก ในที่สุด ทุกคนต่างก็เลือกทางเดินของตัวเอง มณี ภรรยาของบรรพต ตัดสินใจเซ็นใบหย่าให้บรรพต และเก็บของออกจากบ้านหลังเดิมพร้อมกับลูกทั้งสองคน เธอไม่เอ่ยคำสาปแช่ง ไม่อาฆาต ไม่โวยวาย แต่เลือกที่จะจากไปอย่างสงบ พร้อมศักดิ์ศรีในฐานะเมียหลวง เธอกับลูกๆ ย้ายไปอยู่อำเภอข้างเคียง เปิดร้านวัสดุก่อสร้างเล็กๆใหม่ พวกเขาช่วยกันทำมาหากิน แม้จะไม่ร่ำรวยเท่าเดิม ไม่สะดวกสบายเหมือนเดิม ไม่มีบ้านหลังใหญ่ แต่พวกเขาได้หัวเราะอย่างเต็มเสียง ในบ้านของมณี ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเสียงด่าทอ ไม่มีรอยแค้น มีแต่ความเข้าใจและความอบอุ่นที่แท้จริง แม้ไม่มีมณีอยู่ในบ้านอีกต่อไป แต่บรรพตก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไปสู่ความรักที่มั่นคงอย่างที่พรภาคาดหวัง เขายังไปนั่งร้านเหล้าเดิม เจอสาวใหม่ๆทุกเดือน พูดคำเดิมๆซ้ำๆ กับผู้หญิงที่เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆ พี่แยกบ้านกับเมียแล้วนะ พี่ไม่มีใครแล้ว อยู่กับพี่สิ พี่จริงใจกับหนูคนเดียวนะ เขายังคงพูดแบบนี้กับผู้หญิงทุกคน รวมถึงพรภาเมื่อหลายปีก่อน พรภากับวันที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างเธอ พรภา เธออุ้มท้องลูกของบรรพตคนเดียวจนถึงวันคลอด ไม่มีมือไหนมาประคอง ไม่มีคำบอกรัก ไม่มีแม้แต่ชื่อพ่อในใบเกิด ทุกอย่างที่เธอคาดหวัง กลับไม่มีอะไรเป็นจริง เธอเคยคิดว่า ไม่มีเมียหลวง บรรพตก็จะเลือกฉัน แต่ความจริงก็คือ แม้ไม่มีเมียหลวง บรรพตก็ยังไม่เลือกเธออยู่ดี เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เมียหลวง แต่ปัญหาอยู่ที่บรรพตไม่เคยรักใครจริงเลย แม้แต่สักคนเดียว ชีวิตของพรภาที่ไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรี เธอเคยเชิดหน้าท้าทายเมียหลวง เคยหัวเราะเยาะลูกเขา เคยดูถูกครอบครัวเขา แล้ววันนี้ล่ะ เธอเหลืออะไร เพื่อนร่วมงานก็เลิกคบหา สำนักงานเก่าก็ไม่ต่อสัญญา เพราะชื่อเสียงที่เธอฝากไว้ไม่ใช่เรื่องดี ไม่มีงาน ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่มีใครถามไถ่แม้แต่ตอนเธอคลอดลูกของบรรพต ก็มีเพียงพยาบาลที่คอยถือผ้าให้ ไม่มีมือของพ่อเด็ก ไม่มีครอบครัว ไม่มีน้ำตาแห่งความยินดี เธอเคยคิดว่าลูกจะเปลี่ยนบรรพตได้ แต่บรรพตหายไป ไม่เคยกลับมาแม้แต่จะเห็นหน้าลูก เธอเคยคิดว่า เธอชนะมณีได้ เธอจะมีความสุข บรรพตจะเลือกเธอ แต่ความจริงก็คือ เธอไม่เคยชนะเลย เธอเคยยืนบนรองเท้าส้นสูง เดินอย่างมั่นใจในออฟฟิศ เคยเชิดหน้าใส่เมียหลวงอย่างไม่รู้สึกผิด เคยเชื่อว่าผู้ชายจะทิ้งเมียมาอยู่กับเธอ แต่สุดท้ายทุกอย่างคือการหลอกลวง เธอหลอกลวงตัวเอง ไม่มีความรัก ไม่มีความสุข ไม่มีคนข้างกาย เมื่อถึงวันที่เราตาสว่าง บางครั้งแสงสว่างนั้นก็อาจมาช้าเกินไป จนไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ความรักที่เริ่มต้นจากการแย่งชิง ไม่มีวันจบลงด้วยความสุข พรภาคิดว่าเธอสามารถยึดใครสักคนมาเป็นของตัวเองได้ โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะมีครอบครัวหรือไม่ แต่สุดท้ายสิ่งที่เธอได้ไม่ใช่ความรัก แต่คือความว่างเปล่า ความเจ็บปวด และการถูกทอดทิ้ง ความเห็นแก่ตัวในความรัก มักนำพาชีวิตไปสู่ความล่มจม พรภาไม่ได้รักบรรพตอย่างแท้จริง เธอรักในสถานะ รักในอำนาจ รักในความรู้สึกถูกเลือก แต่การพยายามควบคุมทุกอย่างด้วยอารมณ์ ไม่เพียงทำร้ายผู้อื่น แต่ทำร้ายตัวเองที่สุด